FC ลุงโตที่รักเคารพทุกท่านครับวันนี้ลุงโตจะพาทุกท่านมาชมฟาร์มหมูป่า โดยเฉพาะยิ่งหมูป่าสี่สายเลือดมันเป็นยังไงนะครับ นี่คือหมูป่าที่ลุงโตเลี้ยงไว้แล้วก็เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ผสมข้ามสายพันธุ์มาประมาณ 2 ปีนะครับ2 ปีเริ่มต้นจากแม่พันธุ์1ตัวนะครับตอนนี้เนี่ยลุงโตได้ทดลองเอา หมูป่ามาผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่าง พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์เป็นหมูป่านะครับพ่อหมูป่าแม่เป็นดูล็อก แล้วก็ผสมออกมาเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ได้แม่พันธุ์เนี่ย ผสมระหว่างหมูป่ากับเหมยซานนะครับพอคลอดลูกออกมาเราก็จะได้แม่พันธุ์พอได้แม่พันธุ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุดนี้เนี่ยมาผสมนะครับเราก็จะได้ หมูป่า4สายพันธุ์นะครับหมูป่า4สายพันธุ์มันมีข้อดียังไงครับแตกต่างจากหมูป่าทั่วๆไปยังไงก็เพราะว่า1ก็คือมีความแข็งแรงเหมือนหมูป่าทั่วไป2ก็คือให้เนื้อเหมือนกับหมูเหมยซานซึ่งให้เนื้องามนะครับแล้วก็มีสภาพเนื้อดีนะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ย ก็จะเป็นประเภทที่ตัวมันยาวเหมือนดูล็อกนะครับจุดเด่นของดูล็อกเขาก็จะมีลำตัวที่ยาวนะครับนี่นะครับ จะเห็นว่าโอ้โหได้ลูกออกมาแล้วนะครับนี่คือ สี่หมูป่าสี่สายเลือดนะครับเนี่ยลูกสวยๆเลยคอกนี้ได้14ตัวนะครับสวยมากเลยนะครับแล้วก็ลุงโตก็จะนำเอามาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับทั้งเราก็จะได้พ่อพันธุ์ที่แข็งแรงได้แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์นะเหมาะสำหรับที่เราจะนำเอาไปขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงต่อๆไปนะครับ แล้วก็ลุงโตก็อยากจะมีไว้สำหรับการแบ่งปันให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะทดลองเลี้ยงหมูป่านะครับเราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีคุณภาพหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาไปเลี้ยงเนี่ยเราก็จะได้นะหมูป่าที่ มีความต้องการของตลาดนะครับ มีความเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะครับ ให้ทั้งความแข็งแรงแล้วก็ สภาพ เนื้อที่ดีแล้วครับกินง่ายนะครับเลี้ยงง่ายไม่ดุนะครับไม่ดุเพราะว่าหมูป่าจริงๆแล้วหมูป่าเนี่ยเขาจะดุมากนะครับแต่ว่าถ้ามาผสมข้ามสายพันธุ์แบบนี้เขาจะเชื่องแล้วก็เขาจะ น่ารักนะครับเชื่องไม่ดุนะครับนี่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ลุงโตผสมข้ามสายพันธุ์เป็นหมูป่าสี่สายเลือดนะครับเนี่ยแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ดุนะครับ เล่นกับคนนะครับแสนรู้นะ นี่แม่พันธุ์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับอันนี้เป็นดูล็อกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแม่พันธุ์แล้วก็ ลูกๆของหมูป่าที่ลุงโตสะสมไว้นะครับนี่เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆเนี่ย คอกนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยแต่ละตัวนี่มีความสวยงาม สนใจก็ลองติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับลุงโตการเกษตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ